สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหา เวลาเราเจาะรู ไปบนพื้นผิวปูนหรือว่าไม้หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดตัวน็อตหรือตะปูครับ ตะปูเกลียวหรือ ตะปูธรรมดาเนี่ยครับ มันมีขนาดที่เล็กกว่า นะครับ มันก็จะทำให้ไม่สามารถจะแบบใช้งานได้ใช่ไหมครับ แต่มันเจาะไปแล้ว ถ้าเกิดเราจะเจาะรูใหม่ เราก็ต้องมานั่งเก็บ รายละเอียดตรงนี้อีก หรือว่าปล่อยไว้เป็นรูมันก็ดูไม่สวยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหา เราไปหาไม้ เศษไม้เนี่ยครับ เป็นธูป เป็นไม้เลยก็ได้ครับ เล็กๆเนี่ยครับ เทียบขนาด หรือว่าอาจจะเป็น เคเบิลไทก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน เราใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป เอาน็อตวางไว้ให้ตรงๆ เดี๋ยวผมดูให้ดูก่อนนะ อันนี้หลวมเลยนะ เนี่ยเห็นปะ เข้าไปได้เลย เราก็ไขเลยครับ ไขจนมันแน่น เนี่ยครับ สังเกต มันจะแน่น ดีผมไม่มีพวกไขควงไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยต้องใช้ไขมือเอา พอดีไม่ค่อยได้ใช้งานไขควงบ่อยก็เลยว่าไม่อยากจะซื้อมาครับ มัน ไม่ได้ใช้งานประจำ นี่แน่นละ ตอนแรกไม้มันเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นป่ะ เดี๋ยวผมยกกล้องขึ้นก่อน เนี่ยครับ ไม้มันไม่แน่น ไม้มันขยับได้ อันนี้แน่นละ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันอีกรูครับ ขั้นตอนแรกเราก็เจาะรูเลย นี่นะครับ ไม้มันไม่แน่น ดูจาก2แผ่นนี้ได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมันขยับนิดนึง เราก็เจาะรูเลย พอดีของผมจะใช้เป็น บล็อกไฟฟ้าบางทีแรงมันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะครับเจาะสมัยไหมเลยผม เนี่ยครับ อ๋อ มันไม่แน่นนะครับ นะครับใส่ไปปุ๊บ มันดึงออกมาด้วยมือได้เลย เราไม้ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมขอเจาะเพิ่มนิดนึงครับ เหมือนมันมีขี้ไม้เยอะมันใส่ไม่เข้าเมื่อกี้ เราก็ใส่เข้าไป ขัน เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนว่าเดี๋ยวผมหามุมกล้องวางก่อนว่าให้ดูว่าไม้มันขยับได้ ไม่รู้ว่ากล้องจะมองออกนะมันขยับได้นิดเดียวจริงๆเนี่ยครับ เราก็เอาไม้เศษไม้นะครับเศษคือเป็นไทอะไรนี้ใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บ ขัน ถ้าเกิดใครมีเป็นพวกไขควงไฟฟ้าก็จะเร็วครับทุ่นแรงได้เยอะ ของผมน่าจะเจาะเบี้ยวหน่อยนึงเจาะเฉไปทางนี้ รู้สึกน็อตจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นพื้นทางเดินนะครับผมก็จะใช้แบบหัวเรียบเพื่อแบบ กันไม่ให้ เราแบบไปเตะไปอะไรมันแล้วแบบมันบาดเท้าเราได้อันตราย เนี่ยครับ มันก็แน่นแล้ว ไม่กระดกละ เดี๋ยวอันนี้ ขยับได้อีกอันเดี๋ยวผมจะมาทำเหมือนกัน ยังไงผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับยังไง ผมฝากติดตามฝากกดถูกใจกดแชร์หรือใครมีความคิดเห็น ชอบไม่ชอบอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไปก่อนครับ